พวกท่านกลับไปเถิด พวกท่านมีลูกมีเมียพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดต้องมีอันเป็นไป จะทำให้ข้าจะต้องเสียใจ หืม
ฮ่องเต้มีรับสั่ง ก่อความไม่สงบ สร้างความปั่นป่วน สังหารมาให้เหลือ รีบสลายตัวไปซะได้ยินไหม
แต่ถ้าเราตายไม่ได้
เราจะไม่สลายตัว
ฆ่ามัน ไปซะถ้าไม่อยากตายกลับไป
ไป
กลับเราไม่สลายตัว
ไปเลย
ท่านเปาตายไม่ได้
ไปกลับไปไป
เราไม่ยอม
ไป
ไม่ไป
ตายยังไง